สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนเจ้า Taz นะครับ เจ้า Taz ก็คือเจ้าหมาที่เป็นพายุนะครับจาก Looney Tunes นะครับ อันดับแรกเลย เราจะวาดตัวที่เป็น Baby Looney Tunes นะครับอันดับแรกนะครับ โครงของหัวนะครับ อันนี้เป็นโครงของหัว อันนี้เป็นกึ่งกลางของหน้านะครับ ต่อมาเราก็จะวาดให้เป็นบริเวณตรงจมูกตรงปากนะครับ มันก็จะมีเป็นจมูกเป็นวงรี เอ้ย อ่า จมูกเป็นวงรีนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตรงปากด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเป็นอะไรล่ะ ขนปุยๆรอบปากนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นที่เยอะมาก เราก็จะวาดให้เป็นคล้ายๆกับหนวดซานตาคลอสเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีเส้นออกมาตรงนี้ซึ่งก็คือปากของมันเองนะครับ เป็นปาก ปากมันจะกว้างๆนะครับ คราวนี้ก็เติมส่วนที่เป็นหูลงไป อันนี้เป็นกึ่งกลางของหน้าใช่ไหม เราก็จะมาวาดเป็นคล้ายๆตัว เอ็ม นะครับ ทำไมถึงวาดตัวนี้เอ่ย เนื่องจากวันนี้โคราชถูกพายุหมุนถล่มนะครับ ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะล้มทับรถบัส ล้มทับรถ อ่า ล้มทับบ้านคนไปเยอะเลยนะครับ อ๋อ ที่เราขีดโค้งๆไปอันนี้มันยาวเกินนะครับก็จะมีผมตั้งตรงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงของมรสุมนะครับ พายุฤดูร้อน ก็ถ้าเกิดมีช่วงที่มีพายุมีอะไรก็อยากให้น้องๆระวังตัวกันด้วยนะครับ ที่วาดรูปนี้เพราะว่า อยากจะพูดถึงเรื่องการระวังตัว ในช่วง มรสุมพายุฤดูร้อนนี้นะครับ พยายามอย่าไปอยู่ใกล้สิ่ง ปลูกสร้างที่ไม่ค่อยแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็พวกป้ายโฆษณาใหญ่ๆอะไรพวกนี้ ถ้าห่างได้ก็ห่างนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้มัน แล้วก็ตาดำนะครับ แล้วก็ เป็นขน เป็นประมาณหนวดที่แก้มนะครับ โดยความเป็นห่วงนะครับน้องๆ อย่าแบบว่าเห็นมันมี ฝนตกหนักๆ หรือว่ามีแบบเป็น ลมบ้าหมูเล็กๆแล้ววิ่งออกไปเล่นอะไรพวกนี้ไม่เอานะครับ บางทีมันจะเป็นแบบ ก่อตัวเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่อย่างที่โคราชเจอในวันนี้นะครับ อ่า ต่อมาเรามาวาดมือนะครับ วงกลม เสร็จแล้วก็ เติมนิ้วต่างๆเข้าไปนะครับ ทั้งสอนวาดด้วยทั้ง แสดงความห่วงใยด้วยนะครับ อ่า คราวนี้มันก็จะมีมือนะครับ มือแทรกมาด้านหน้าด้วยตามตัวอย่างนะครับ รูปนี้ รูปนี้เป็นรูปที่วาดตามตัวอย่างไปเลยนะครับ ไม่ได้คิดท่าทางอะไรขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นมือนะครับ วาดเป็นมือกุดๆก่อน แล้วเราค่อยมาเติมนิ้วนะครับ จะมีนิ้วชี้ ชี้ออกมา เสร็จแล้วก็เป็น อีกสองนิ้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น นิ้วกลางกับนิ้วนาง หรือว่าเป็นนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับ เพราะว่ามันมีนิ้วแค่ แค่นี้นะครับ ตอนแรกจะวาดเป็นพวกแบบ พายุหมุนธรรมดาแล้วก็มาพูดคุยเรื่อง ของ ลมพายุนี้ แต่ว่า คิดไปคิดมาน้องๆอาจจะไม่รู้จักกันนะครับ ก็เลย วาดเป็นตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะได้พูดคุยเกี่ยวกับพายุกันนะครับ เพราะตัวนี้ก็ ในเรื่องก็จะแบบมีความ เร็วนะครับ แล้วก็สามารถวิ่งแล้วก็เป็นพายุได้นะครับ อ่า ขั้นตอนการวาดก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงท้ายๆนี้อาจจะใช้เส้นที่ไม่หนักมากนะครับ เพื่อ เพราะว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ต่อมาเรามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ ระหว่างตัดเส้นก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง การระวังตัวในช่วงของพายุกันอีกนะครับ เราก็จะเริ่มตัดเส้นตั้งแต่มุมนี้เลยเนาะ จะได้ไม่มีปัญหาว่ามือบังกันทีหลัง ก็ เวลาฝนตกอย่าออกไปเล่นน้ำฝนไปอะไรกันนะครับ เพราะว่า อาจจะมีอันตรายอย่างเช่น ถ้าอยู่ใกล้ๆพวกที่เป็นสังกะสีอะไรพวกนี้ยิ่งต้องระวังนะครับ เพราะสังกะสีหลุดออกมามัน มันก็จะปลิวนะครับ แล้วมันก็จะ เป็นอันตรายสามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างแถวนั้นได้หมดเลยนะครับ เหมือนกงจักรเลยนะครับ เวลาสังกะสีปลิว ขอให้น้องๆระวังตัวด้วยนะครับ มันจะน่ากลัวมากนะครับ อย่าไปอยากรู้อยากเห็นนะครับ เวลามีอะไรพังอะไรพวกนี้นะครับ อย่าไปอยากดูนะครับ รอให้ ถ้าอยากรู้ก็ รอให้พายุจบก่อนนะครับ ค่อยไปดูนะครับ จะบอกว่า ถ้ามีพายุก็ให้อยู่แต่ในบ้านก็ อยู่แต่ในบ้านก็โดน ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ล้มทับมาแล้วนะครับ วันนี้ ล้มแล้วก็รู้สึกจะ ไป ชน ไปชนกับเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ ทำให้เสาไฟฟ้าหัก เป็นผลให้พี่ต้องไปเที่ยวตลาดมืดนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีน้องแซวว่าเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจว่าพี่ไปตลาดมืด ตำรวจจับพี่แล้วใครจะมาวาดรูปให้ดูนะครับ <laughs> ดังนั้นปล่อยพี่ไปเถอะนะครับ แล้วก็จมูกนะครับเป็นวงรี เสร็จแล้วก็ระบายสีดำ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าตรงจมูกมันก็ จะมีแบบขาวๆตรงนี้เป็นแบบสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ปาก มีฟันซี่เดียวนะครับ Baby Baby Taz นะครับ จาก Baby Looney Tunes ปุ๊บ อ่า ส่วนลำตัว อ่า ส่วนหัวแล้วก็ แขนขา ขาไม่มีสิ แขนนะครับ ของ Baby Taz ก็ เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาวาดส่วนที่เป็นพายุหมุนนะครับ ก็วาดเป็นโค้งๆนะครับ โค้งๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูแล้วคล้ายๆอุนจิ ของอาราเล่นะครับ ก็ มันก็เป็นประมาณนี้ครับ พายุหมุน อาจจะมีเป็นเส้นที่แบบ ช่วยให้รู้สึกว่ามัน มีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือเส้นโค้งๆเล็กๆ มาเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Baby Taz วาดรูปก็เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาใช้ยางลบๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมพายุฤดูร้อนนะครับ ขอให้ น้องๆดูแลตัวเองให้ดีนะครับ รักษาสุขภาพแล้วก็ อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งช่วงที่มีพายุเข้ามานะครับ ช่วงพายุฝนนะครับ อย่าอยู่ในที่โล่ง อย่าไปอยู่ใต้ สิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็อะไรที่มันเป็นแผ่นๆ ใหญ่ๆที่ดูแล้วต้านลมนะครับ พยายามอย่าไปใกล้มันนะครับ มันอาจจะปลิวได้นะครับ แล้วเราก็จะ บาดเจ็บ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้น้องๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ สวัสดีครับ